สิซื้ออีกบ่แม่ เอ้า คือกันเลยบ่
ก็เอาไปได้ไปจากพระอาจารย์นี่แหละครับ
แล้วแต่ไปอยู่นี่
ครับผมมาเบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับ
เที่ยวมาอยู่บ่ทันผูกแขนนำอัน เดี๋ยวจักเที่ย
กันเนาะกับของลูกเมื่อกี้น่ะ อ๋อ พ่ออันซื้ออยู่นี่บ่
ซื้ออยู่อุดร
โอ้ ซื้ออยู่อุดร
ขอเบิ่งหน่อยพ่อ
ซื้อพ่อเราบ่แม่ แต่ซื้อพ่อเรามาลูกสิผูกให้
เออ พ่อหลานเขาบ่ขายให้ ซื้อน้อยๆ ได้น้อยๆ
เงินในพ่อนี่เอาไปผูกได้อยู่นี่เนาะ ไปผูกเอาก็ได้ เพราะว่าไว้ว่าถ้าลูกผูกเรามันสิบ่อยากให้ซื้อแหม มันสิบ่ดี เพราะว่าผูกนี่คือว่าผูกให้มันอยู่มันอันนั้นแล้วนะ
449
มันบ่เข้า
หั่นล่ะเดี๋ยวนี้
ถ้าพ่อเราไปผูกแม่ แม่
เออ
เอาไปให้ลูกให้หลานใส่กระเป๋าเงินก็ได้เด้อแม่เด้อ
สิผูกเดี๋ยวนี้ล่ะ
ครับ ไว้ว่าโยมแม่นี่ให้ผูกข้างซ้ายเด้อ
จ้า
ผูกข้างซ้าย ผูกสาม
โอ้ ได้ชุดตัว
สามปมกับห้าปมเด้อแม่เด้อ
เมื่อ
ไปหาได้ไหนที่หาได้คักได้แน่
ห้าขอด
เมื่อว่าเอานำอาจารย์อาจารย์
นะ เนี่ย เพราะว่าสามขอดนี่คือว่าพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เนาะ แล้วก็สี่ห้านี่ว่าโชคลาภมหานิยมเนาะ ให้ผูกห้าเด้อแม่เด้อ ผูกห้าเทื่อ
ชื่อได้ ชื่อได้
สิผูก
หมอนั่น ไอ้โยมแม่นี่ผูกซ้าย โยมพ่อให้ผูกขวาเด้อแม่เด้อ
ผูกให้โยมแม่
มันมีตำรามาแต่ไส แต่โดนแล้วตัว ตำราแต่โดนแล้ว เอาไปเนาะแม่เนาะ
ขอบคุณหลายๆ เนาะ
สิผูกแขนนำ
ซื้อเลขพ่อเราไปผูกเด้อ
เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับ สดๆ อยู่ที่หลวงพี่นิรนามเนาะครับเนาะ
ครับ สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับเด้อ แอดมินถ่ายทำบรรยากาศที่วัดหลวงพี่นิรนามนะครับเด้อ เพิ่นมีแนวทางตัวใดเปลี่ยนบ่ ที่แน่เปลี่ยนครับ เปลี่ยนก็คือความสูงของ
ซื้อได้
รูปปั้นปู่สามตานะครับเนาะ ก็มี
มันบ่ได้แล้วแม่
แนวทาง
หาซื้อยากอยู่
ที่เพิ่น
บ่มีเลยครับ
ญาติโยมนะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ
เก่งๆ พ่อแม่จะได้พึ่งพาอาศัยได้เวลาใหญ่ขึ้นมาเป็นคนที่
คือเหมาแล้วลอตเตอรี่ ได้แล้ว ได้ชุดโตพร้อมเด้ ผมเบิ่งอะเนาะ ได้ชุดโตเลย มาวาสนาหั่นละ
ครับ สมพรปราร
ครับผม วาสนา หาคนอยากได้ปานใดก็บ่ได้ แม่นบ่ล่ะ
ครับ
หาซื้อปานใดก็บ่มี ตามนั้นครับผม พ่อเพิ่นซื้อได้หมดทุกตัวที่หลวงพี่นิรนามเพิ่นให้
ครับ ครับพ่อ เอา ขอให้พ่อมีโชคมีชัยเด้อ จังโยมพ่อโยมแม่
ครับ สมพร
ขอให้เจริญในหน้าที่การงานการเงินเด้อ โยมพ่อโยมแม่ เอา ขอให้สมพร
โชคดีที่ได้มาซอยอาจารย์
ครับ ครับ เอาพ่อ เอา ขอให้สมดังปรารถนาเด้อพ่อเด้อ โยมพ่อโยมแม่นำแหละ
ไปยังลูก
โอ้ ของแม่บ่
มาปรึกษาหลวงพี่แล้วมั้ง ปรึกษาเหรอครับ เพราะว่ามันซื้อบ่ได้ไหม <laughs> ก็เจ้าที่ไฟกันซื้อได้ครับแก
คือนั่น เอางวดนี้ที่เป็นจังซี่ล่ะพ่อ ผู้ได้ก็ได้หลายอีหลีเลขงวดนี้
ผมจะเงียบอยู่ดีอยู่เด้อ
ผู้ได้หน่อยก็ได้หน่อย ผู้ได้หลายได้หลายแล้ว ผู้บ่ได้บ่ได้เลยอยู่นี่
โอ้ย ก็สิแม่นคือว่าอะไรอย่างนี้เนาะ
เลข
คือซื้อบ่ได้จักบาทเดียวก็บ่ได้เลยครับ เว้าซื่อซะ โอ้ สิบ่ยิ้มแห้งๆ บ่เนาะ
พ่อกับแม่เชื่อมั่นในบารมีปู่เราอยู่บ่
ว้าย เชื่อแล้วเนาะ
เหมือนงวดที่ว่า
เออ
ผ่านๆ มา
ผ่านมาแล้วค่ะ
เชื่อแล้วเนาะ
มันเป็นแนวมองบ่เห็นแต่ว่าเพิ่นเอาเชื่อเนาะ
แม่น
โอ้ แต่ว่าเขาเจ้าพากันซื้อได้กัน โอ้ ปะโถ ก็ได้ซื้อได้ครับเนาะ
มันก็ได้ มันได้เนาะ
เออ
บ่ได้ แต่ว่าคนสินักบุญหลายตัว มันสิเป็นคือจังงวด
โอ้ย เขาเจ้าก็จะบ่เอาหาบเครื่องกันเกินบ่ลูกพี่เอ้ย
บ่เอางวดนั้น งวดนั้นก็นั่นอินบ่งวด
โอ้
93
แม่นอยู่ครับ ก็รับบุญนะ ผู้ใดก็ได้รับบุญ
แม่น อันนี้มันก็มาบนนี่นี่
เออ
เพราะว่าไว้ว่าซื้อคักกัน ซื้อคักอีหลีเลขตัวนี้ เพราะว่ามันหลายหม่องมันคือกันเนาะ
ครับผม
เลขตัวนี้
แต่ว่ามันซื้อบ่ได้แล้ว ผู้ซื้อได้ก็ยินดีนำละไปเนาะ เอาซื้อบ่ได้
ออกมาเป็นบุญคือจังนั่นไทยเนาะ
เนาะครับเนาะ
สิได้แห่กลองยาว
แห่แล้ว ก็สิฮึบๆ แหละครับ ฮึบๆ เลยแหล้ว
จังว่านั่น
ที่ซื้อบ่ได้นำหมู่เนาะ
ไอ้ปู่นี่เนาะ ไปนำสร้างนี่มาหามื้อใดก็ครูบา
ฮะ
ไอ้สร้างที่ว่าเพิ่นมาจะหล่อพระพุทธรูป สองมื้อสามมื้อขึ้นหลัง
ปู่ไปนำเลยบ่
ปู่พุ่ม
ปู่นั่นแหละ ปู่ที่ว่านั่น สร้างที่ว่าปั้นรูปเพิ่นน่ะ
ก่อนต้องสองมื้อขึ้นหลังนี่แหละ
โอ้ ที่ว่าเพิ่นรับไปปั้นแล้ว
ครับ รับไปปั้นแล้ว
เพิ่นไปนำอีกบ่
ครับ เพราะว่าไปปั้นที่แรกเนาะ ตอนแรกกัน เพราะว่ามาเซ็นสัญญากันมื้อวันที่เท่าไหร่ก่อนนะ 27 27 บ่
ครับผม
27 27 28 นี่แหละ เซ็นสัญญากัน แล้วบัดเนี้ย เราก็รู้จักโครงหน้าเราอยู่เป็นแบบใดแต่ลูกวาดรูปบ่งาม
ลูกวาดสเก็ตนั่นบ่ค่ะ
สเก็ตออกมาบ่
สเก็ตออกไปไว้ว่าสิเปรียบใส่หน้าผู้ใดก็จักสิเปรียบใส่ผู้ใดจังซี่นะ เพราะว่าหน้าบ่คือกัน
ฮะ สัญญาหลังเลขออก เลขออกแล้วสัญญา
บ่แม่นอยู่บ่
แม่น เพราะว่าเลขออกมันบ่อันนั้น แต่ว่าอันโยมถืกอยู่ทางพุ้นเพิ่นลังมา
เออ ซุมเพิ่นมีโชคมีลาภเด้
ครับ
เพราะว่านั่นมื้อนั้นเนาะมาเซ็นสัญญาแล้วบาดนี้ ก็เราก็อยากได้โครงหน้าเนาะแบบใดแบบใด แต่ความสูงความหยังนี่พอรู้อยู่ แต่โครงหน้าวาดบ่งามจักสิวาดจังใดบาดเนี่ย
โอ้ ผู้หลวงพี่ผู้นิมิตเห็นนี่เตี้ย เห็นเป็นแบบใดแบบใด
แบบใดแบบใดนะ
โอ้ มันต้อง
แล้วบาดนี้อันไว้ว่าบ่รู้ว่าสิวาดจังใดเนาะ เดี๋ยวหาคนอยู่ที่ว่าหน้าเหมือน ก็บ่มีไผเหมือน
โอ้ ที่ว่านี่เตี้ย
บาดนี้ก็เลยพากันยืนอยู่นั่นล่ะ หม่องนำพ่อเราน่ะ หลังโตนั่นล่ะ
ครับ
อ๋อ ค่ะ
เลยเว้ากันอยู่บาดนี้ เพิ่นก็เลย ปู่หมายถึงว่าภูมิก็เลยเว้าออกมาเนาะ แนวหมู่นี้มันก็เว้าไปยากเนาะ
ครับผม
ผู้ได้ยินก็
เป็นความเชื่อ
บ่ได้ยินเนาะครับ แม่นความเชื่อ ความเชื่อ
ความเชื่อส่วนบุคคลครับผม
ก็นั่งว่าก็เลยว่าเฮ็ดจังได๋เนาะบัดนี้นั่นน่ะ เพราะว่าสิให้ลูกวาดนี่ลูกวาดบ่งาม ย้านบ่คือหน้าเรา
เออ
บัดนี้ก็เลยนึกฮอดเราล่ะ ฮอดปู่ เฮ็ดจังได๋เนาะปู่ว่าซั่น เราก็เลยผ่านมา ส่งผ่านมาว่า บอกมันว่ามื้อแลงเดี๋ยวพ่อสิไปเข้าฝันมันว่าซั่น
โอ้
เข้าฝันช่าง
สิไปเข้าฝันช่าง
ให้เขา ว่าเป็นหน้าแบบใด
เออ ให้เขาจำเอาติ ให้เขาจำติดตาเอาได้ความฝัน
แม่น
ให้เขาปั้นออกมาบัดนี้
แม่น
โอ้
โอ้ เข้าไปเข้าฝันคืนนั้นเลยตัว ตามที่เพิ่นว่า เพราะว่าเราก็โทรมาบอก อุ้ย ศักดิ์สิทธิ์มากเลยว่าซั่น เพราะว่าเพิ่นเว้าไทยเนาะ
ครับผม
มา โอ้ย มาขอเป็นลูกศิษย์ มาขอเป็นลูกศิษย์แล้วอย่างนี้
สร้างกันนะเจ๊
ช่างหนองหาน
โอ้ย หนองหาน
เพิ่นสิสเก็ตได้แล้วบัดนี้
แม่น ปั้นแล้วตัว ปั้น
เพราะว่า
ครับ ปั้นแล้ว
เพิ่นเห็นเนาะ เพิ่นเห็นคือเห็นในฝันเพิ่น
ในฝันแล้ว
ปั้นไปปั้นมาสิ หน้าคือผมนี่บัดนี้
ฮะ
หน้าคือหลวงพี่น่ะปั้นไป
ว่า
แต่ว่ายังได้เต็มข้างดอกหน้า
ว่าซั่น ปั้นไปปั้นมา
เพิ่นก็ไปบอกแต่ว่าหน้าจังใดจังใดจังซี่ล่ะติ พี่
ให้พ่อเบิ่งก่อน
มันปั้นไปแล้ว ปั้นไปได้จักมื้อนี่จ้ะ
เอ้า ปั้นจังซี่ไปปั้นอยู่ซั่น ใต้ฮ่มไม้ฮ่มไม้มันล่ะพี่จะสิ
แม่น ปั้น ว่าเพิ่นว่าประมาณวันที่ 18 19 แม่ จะมาฮอด เดี๋ยวมาส่ง มาส่งนี่หมายถึงว่าบ่เต็มร้อยเด้นี่ คือว่าอีก เพิ่นว่า 80 เปอร์เซ็นต์เพิ่นจะเอามา
เอ้า
เพราะว่าอีก 20 เปอร์เซ็นต์คือว่ามาทาสีอยู่พี้แล้วก็
โอ้
เติมโหนกแก้ม เติมคิ้ว เติมตา ใต้ตาประมาณนี้ฮะ ว่าสิเอาแบบใดแบบใดใส่แน่
เอามาลงอยู่
ครับ
โอ้
โอ้ เป็นหุ่นแบบนี้ได้ติ
แม่น ไปบอกเอง
สะเก็ดบ่ออกแล้ว
ว่านั่น ไปบอก เพิ่นเอาไปบอกโยมทางไกลพุ้นล่ะ
เอาลงนี่ได้
ว่าสิเฮ็ด สินั่นหล่อพระพุทธรูป
ลงได้บ่ล่ะนะ
เอาลงได้บ่ล่ะ
เอฟซีเมื่อส้ม
เอาลงได้พ่อ ลงได้
เออ
เอฟซีส้มนั่น
รูปปั้นเหมือน
รูปปั้นเหมือนปู่ตาเดียว
ตอนนี้ก็สิประมาณ 60 เปอร์เซ็นต์ 50 เปอร์เซ็นต์
โอ้ ก็เป็นรูปเป็นหุ่นแล้วเนาะครับเนาะ
ก็เป็นรูปร่างแล้ว แต่ยังได้ตกแต่งหน้าอันนี้ บ่ประมาณ 50 หรือ 60 นี่แหละเนาะ
โอ้ ก็เป็นเค้าโครงแล้วล่ะครับ เค้าโครง
ตอนแรกมันบอกเพิ่นเอา 170 นี่แม่ ความสูง
แม่นค่ะ ได้ยิน
แต่ว่าสูงแท้ๆ นั่นของเพิ่นนั่น 180 กว่า
ความสูงของเพิ่น
แม่น เพราะสร้างกันว่าสิปั้น 170 แล้ว พอไปปั้นไปปั้นมาได้ 183 อยู่
180
183
ไม่ว่าส่ำความสูงของเพิ่นเลย ความสูงโตแท้ๆ ของเพิ่น
โอ้ ดับแล้วครับ โอ้ ความสูงประมาณนั้นเนาะ
โอ้ พาแม่มา
เออ บ้านค่ายจ้า
บ้านค่าย บ้านค่าย
โอ้ย
บ้านค่ายบ่แม่ โอ้ย มา มาแม่ มา
โอ้ย ได้เห็นตัวจริงแล้ว มีบุญแล้ว มีบุญแล้ว
โอ้ย เรื่องจ่อยเรื่องโทรมลงหลายแม่
บ่ได้พักผ่อนนะครับเนาะ พักผ่อนบ่สนิท
นั่งอยู่มืดมื้อมืดเว็น
โอ้ เฮ็ดจั่งใดสิซื้อได้เนาะ บาดนี้เนาะ
มาถึงจนได้
ซื้อได้นำหมู่เนาะ
ถึงจนได้ มาแต่ไสก็แม่
มาจากระยอง
โอ้ ครับผม
เอ้า ครูบามา มารับนำกันเนี่ย
ครับผม นิมนต์นะครับเด้อ
นิมนต์ นิมนต์ นิมนต์
ครับผม
มันก็เป็นระฆัง
มา มา มานั่ง
มา
เอา เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อ เพื่อเป็นแนวทาง เพราะนั้นเลขก็ยังย้ำตัวเก่า แล้วก็ที่เนี่ย 94 ครับ 94 อาจสิลงล่าง
ยิ่งดีเลยเนาะ อีแม่นี่
ผู้ใดซื้อได้ก็ขอให้มีโชคมีชัยไปนำกันนะครับเด้อ เฮ้ย
เสียงมันใหญ่บ่แม่
เอา เอาไปไหม นะครับเนาะ ผู้ใดซื้อได้ ก็ขอให้มีโชคมีลาภเนาะครับเนาะ เน้นย้ำตัวเก่าคือเก่าเนาะ เอา ก็ยังเป็นตัวเก่าคือเก่าครับผม ที่เห็นเนาะ ตามนั้นครับผม สำหรับปู่ภูมิ ที่เพิ่น ปู่ภูมิ ที่ว่าเพิ่นไปนำสร้างเฮ็ดรูปปั้นนะครับเนาะ ความสูงเปลี่ยนใหม่ครับ ความสูงเพิ่มขึ้นเด้อ ตัวใดนั่นกะเบิ่งดีๆ วิเคราะห์เบิ่งดีๆ นะครับ สำหรับความสูงปู่หุ่นก็ตามนั้นนะครับเด้อ ที่หลวงพี่นิรนามเพิ่นเว้าให้ฟังละ เอา เนาะ เพื่อเป็นแนวทางอีกส่วนหนึ่งที่แน่เน้น 94 ครับผม อาจจะลงล่าง เลขของเพิ่นมันสิเป็นแบบนั้นเนาะ ตามเพิ่นว่าผู้ซื้อได้ก็ซื้อได้ ผู้ซื้อบ่ได้ก็หลาย ผู้ซื้อได้ก็หลายคือกันครับผมเนาะ เอาเบิ่งตามนั้นได้ครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทาง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล บางสิ่งบางอย่างเนาะ ก็พิจารณาเบิ่งเอา ฟังหูไว้หูครับผม คันมักกะจวดจัด ซื้อได้ยินดีด้วยครับผม รอวันที่ 16 มีนาเนาะ รอผลกัน มาลุ้นไปนำกันครับผม ตามนั้นนะครับเด้อ เอา สำหรับ ก็นั่นแหละครับผม ตามนั้น
ว่าพ่อตาเดียวเนาะ กำลังปั้นลูกมันได้ 50 เปอร์เซ็นต์แล้วนะ บาดเพิ่นว่ามื้อนิมนต์ออกแล้วเพิ่นได้ว่าเลขอยู่ใต้ฐานอันนี้ คือบ่พากันเบิ่ง ผู้เพิ่นบอกมา ผู้ได้ยินก็ได้ยินเนาะ
จ้ะ
ผู้บ่ได้ยินก็บ่ได้ยิน บาดนี้เลยพากันยกขึ้น ยกสามสี่คนนี่แหละ ยกขึ้นให้พลิกเบิ่งก้น พลิกเบิ่งก้นก็เห็น บางคนก็เห็นตัวเดียว บางคนก็เห็นสองตัว สองตัวหมายถึงว่าคู่หนึ่งเนาะ คู่หนึ่ง แต่ลูกเห็นเป็นสามตัวกับสองตัวเนาะ ที่ลูกเห็นตอนนั้นเป็น 765 765 กับ 49 ตอนนั้นน่ะ แล้วบาดตัวเนี้ย มันนั่นคนละพอเนาะ
จ้ะ
คนละพอหมายถึงว่าภูมิเนาะ ภูมิ ครับ มันจะไม่ว่าเลขกัน ไม่ว่ามันตัวเดียวกันตัวแม่ แต่มันสับตำแหน่งกันซื่อๆ เลขน่ะ
ถือกลับจ้ะ
เอามาตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้เด้อโยมแม่ เอามานำกันมานี่แม่
ยังไม่ได้ ยัง
แม่ยังแม่แล้วผมว่ามีมาเดี๋ยวผม
ขอทางถวายของ
โอ้ นึกว่ามานำกัน ถามแม่ มาว่าลูกเหรอ ถามแม่ ถาม
ให้เพิ่นพักผ่อน เพิ่นมันยังเมื่อยอยู่ติ มาทางไกลเนาะ อยู่ไกลเนาะ
สิมาถามเพิ่น สิมาถามพระอาจารย์นะคะได้ไหม เอานะ
เอา ถาม ถามเนาะ
เอาไปได้